สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะฮะ New World Channel วันนี้ผมจะมาเป็นทหาร สักกี่วันก็ได้ อะ ดูกี่โมงแล้วสามทุ่มเมื่อกี้ ผมเพิ่งไปเล่นโกกการ์เด้นมา นะ
หยุด
นะ อะไรอ่ะ
ซ้าย ขวาซ้าย ซ้ายขวา ซ้าย
ซ้ายทำไม อ๋อเขากำลังฝึกดีเอง
วางปืน
เฮ้ย
จำนี่ จำนี่จำนี่ จำนี่จำนี่จำนี่ จำนี่จำนี่
ประจำที่ ประจำที่ ประจำที่
จำนี่
ป่าเจ้าดิ ฮะ
จำนี่
ทุกคนรู้ โอ้ เสียงดังไปหรือเปล่าท่าน ทุกคนรู้จักกึ่งซ้ายปะ อ่ะ สมมติว่ากึ่งกึ่งซ้ายอ่ะ เขาก็บอกว่ากึ่งซ้าย กึ่งซ้าย แปลว่าให้หันไปทางซ้าย แบบสี่สิบห้าองศาแบบนี้ อ่ะ คุณยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะหันแบบนี้สี่สิบห้าองศา นั่นแหละทำแบบนั้น เข้าใจนะ นะ เดี๋ยวก่อน มีเงินเท่าไหร่ เก้าพัน อืม อ๋อ จ่าสิบเอกพิเศษ เขาเป็นพรีเมียมด้วยนะ แต่เขาเล่นในมือถือด้วย ใช่ ผมก็เล่นอย่างนั้น ช่างมันเถอะ อันนี้ดูตารางยศซะ แล้วนำไปจำไว้ ผมจะให้ดู จะให้คนจดจำยี่สิบวิแล้วกัน ไปเรื่อยๆไป ให้ดูยี่สิบวิ ระหว่างในการดูเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นพลทหาร สิบตรีกองประจำการ สิบตรีกองประจำการขี่สิบตรี สิบตรีขี่สิบโท สิบสิบโทขี่สิบเอก สิบเอกขี่สิบตรี ทุกคนก็น่าจะเข้าใจแหละ อ่าพร้อมยังสาม สอง หนึ่ง โอเคไปละ เอ่อ พี่อยู่เจ้าฟ้า แต่ ทำไมเขาใส่ชุดแบบนั้นอ่ะ อุ้ย อุ้ย หืม ดูดิ บาเรียนี่มันมันบุมันโล่งแล้วมันปิดได้ไง มันจะปิดได้ไง ช่างมันเถอะ แอบถ่ายเขาดีกว่า นี่เขามีลำโพงด้วย อะไรอ่ะ อุ้ย ที่เขากำลังจะแต่งงานเหรอ อุ้ยใหญ่ เจ็บจัง เลยคนนี้ร้อยคนนี้ร้อยตีคนนี้ร้อยตี ถ้าสองคนนี้มาเห็นคลิปเราอันนี้สวยแน่เลยเฮ้ย
คนเดียวขอบคุณสวรรค์ที่ให้คู่กันให้เราได้มา ไม้ ขอบคุณแค่ผู้มีเกียรติมากมายยินดีที่ ที่ช่วยเป็นสักขีพยานและขอบคุณทีมงานทุกคนเลยและสุดท้ายเหมือนเคยเรียนขอทุกคนให้ชนแก้วหมดตัวและใจ ยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ
เออใช่วุ่นวายมากเลย
บอกลาเจ้าความฝันฉันได้เธอคนนั้นจริงๆสักที
พี่ไปด้วย พี่ไปด้วย
แค่จอมฝัน
พี่ผมไปด้วย พี่ไป
งานของฉันให้เธอนั้นคน
<laughs>
เดียวที่เธอ